จะไป
ที่ไหม
ไป
ต้องขายครบทุกคนต้องขายครบทุกคน
ฮะเดี๋ยวมันที่
ต้องขายครบทุกคนต้องขาย
มึงมีกล้องหน้าหรือเปล่า
เออ
ไม่มี
กล้องหน้ากล้องหน้า
อะไรห้าพันกล้องหน้า
ไม่ควรแต่จะซื้อกล้องไง
ไอ้น้องผมแม่งยังเกรียนอยู่เลย
เอ๊ะ
รอหายแล้ว
เอ๊ะดูกันนี่จะคุณนะ
เต้ยนอนไหมเต้ย
ยังไม่หายก็หายไปแล้ว
เอ้ยนะหันหันมามันดู เนี่ยตรงเนี้ยผมหน้าเนี่ยผม
เฮ้ยไหนไหนไหน ถ่ายถ่ายรูปหน่อย
เนี่ยผมหน้าเนี่ยเหมือน
กูกูจะดูผมหน้าเรา กูให้ถ่ายรูปมามา
นั่นวิดีโอแพลวคำไรแพลว
นี่เหรอ
เอาไปด้วยแพลวชาล็อกเลยชาล็อก
กล้องกี่ล้านพิกเซล
ไอ้โจ ล็อกเด้
โอ้โหนิ้วล็อกมากอ่ะนิ้วชี้อ่ะ
นี่นี่นี่รุ่นอะไรโบหรือเคิร์ฟ
โบไอ้เคิร์ฟเคิร์ฟเคิร์ฟ
นี่มันโนเกียเว้ย
เคิร์ฟกาก
โบดีไม่คือโบอะ
ไม่อยากได้โบอ่ะ
ไม่มีตังค์โอ๊ยโทษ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 
นี่ครับคนที่นอนด้านนี้คือใครนะ
คนไหน
เนี่ยด้านหน้า
คนเนี้ย
ไอ้เฮิร์ตเฮิร์ต แล้วคนต่อไปแนะนำตัวแล้วแนะนำตัว
กลัว เรียก เรียกใครวะ
คนต่อไป
เดอะเชิ้ตอันนี้
เอ
นั่นคนที่ยืนบ้าๆบอๆนั่นแพลว
แพลว
คนที่นอนอยู่อีกคนนั่น
คนคนหัวเดอะเชิ้ตนั้นแพลว
มันรอกินตับอยู่มันจะ
จูน
รอคิด
กินตับ
แล้วนี่คืออาเบะ
อาเบะนั่นคืออานนท์เฮ้ยแมว
อันนี้คือสอรี่
มันคือกะหรี่
อันนี้คือเจ็บเจ็บ
หน้าเนี่ยนี่นี่ชักคุณเนี่ยนี่ชักคุณ
อันนี้คือ น้องเต้ยขายใบตอง
เฮ้ยหน้ามึงเหมือนเหมือนนิชคุณจริงนะเนี่ยไอเนี่ยไอตรงผมเนี่ยแม่งเอ้ยเหมือนนิชคุณว่ะ
นี่คือน้องกบ นี่คือน้องเจมส์
คนไทยเออคนไทยคน
คนตายไม่ได้คนตายไม่ได้คนตายคือ
นี่คนถ่ายคนถ่ายคนถ่ายแล้วหวยนาเลย
เบ
ออม
เบเบก็
คนตาย
นี่คนถ่าย
อาโบโด
เนี่ยคนไทย
นี่คืออะไร
เอ้ยอย่าเล่นดิ
อะไรอ่ะ
ไปแล้วได้จับแบล็คเบอร์รี่ครั้งแรก
บ้านมึงดิจับฝ่ามือ
นั่นคือคือใครนะ
จะซื้อให้
ไอ้ตาลใช่ปะ
ตานะตาพูดเยอะ
ตาล
ของพ่อ
โอ้ย
ต้นไม้มะขาม
นี่คือกูจ้า
แก
นั่นคือกู
รีบไป
พี่เปียพี่ก๊อฟ
อาโบโดเซ
กลัวมุกแตกอะเฮ้ย